สวัสดีค่ะ ความสุขข้างบ้านค่ะ วันนี้จะพามาดูดีปลีหรือดีปลีเชือกนะคะ นี่คือผลของเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นเถาเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ สรรพคุณประโยชน์ของเขาก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ นี่ค่ะ นี่คือผลของดีปลีหรือดีปลีเชือกนะคะ ถ้าเขายังไม่สุกเขาก็จะเป็นสีเขียว ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าเขาแก่ก็เป็นสีดำออกน้ำตาลเนาะ เห็นไหมคะ ฝั่งด้านนี้ผลจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาโดนแสงแดด เห็นไหมคะ ดีปลีหรือดีปลีเชือก นิยมใช้ผลดีปลีมาเป็นเครื่องเทศแทนพริก พริกไทย สรรพคุณช่วยบำรุงธาตุไฟในการย่อยอาหาร ช่วยลมเบ่งของมดลูกหรือลมที่ค้างในลำไส้ รวมถึงอาการกำเริบของเสมหะและลมปอด เป็นไม้เถาที่มีรากฝอยออกบริเวณข้อ เพื่อใช้ยึดเกาะและเลื้อยพัน เถาค่อนข้างเหนียวและแข็งมีข้อนูน แตกกิ่งก้านสาขามากมาย เจริญเติบโตได้ดีในที่ชุ่มชื้นและมีแสงแดดรำไร มีใบเป็นใบเดี่ยว ลักษณะเป็นรูปไข่ แกมขอบขนาน ใบมีสีเขียวเข้ม เป็นมัน ปลายใบแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบเป็นคลื่นเล็กน้อย ดอกดีปลีหรือผลดีปลี ผลสดมีสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ลักษณะของผลอัดกันแน่นเป็นช่อรูปทรงกระบอก โคนใหญ่กว่าปลายไม่มาก ปลายเล็กมน ผิวของผลค่อนข้างหยาบและมีเกสรตัวเมียติดอยู่ ผลย่อยมีเมล็ดเดียว โดยเมล็ดมีขนาดเล็กมาก ลักษณะกลมและแข็ง ผลของผลมีสีน้ำตาล มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีรสเผ็ดร้อน ขมปล้า นิยมเก็บผลมาใช้เมื่อผลเริ่มเป็นสีน้ำตาล แล้วนำมาตากแดดให้แห้ง ส่วนที่นำมาใช้เป็นยาสมุนไพรได้แก่ ส่วนของดอก ใบ ผลแก่จัดแต่ยังไม่สุก หรือตากแดดให้แห้ง เถา และรากดีปลี สรรพคุณของดีปลี หนึ่ง เชื่อกันว่าดีปลีมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังและช่วยบำรุงกำหนัด สอง ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ สาม ดอกดีปลีช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย สี่ ผลแก่จัดช่วยบำรุงธาตุไฟ แก้ธาตุไฟ ห้า ช่วยแก้ธาตุพิการ แก้ธาตุไม่ปกติ หก ใช้เป็นยากระจายลม ระบายความเจ็บปวด เจ็ด ช่วยทำให้เจริญอาหาร แปด ผลมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีรสเผ็ด สรรพคุณช่วยขับน้ำลายและทำให้ลิ้นชา เก้า ช่วยแก้ลมอัมพฤกษ์ สิบ ช่วยแก้ลมวิงเวียน สิบเอ็ด ใช้เป็นยาระงับแก้อาการนอนไม่หลับ สิบสอง ช่วยระงับอาชินโรคหรือโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย สิบสาม ช่วยแก้ตัวร้อน สิบสี่ ช่วยแก้ไข้เรื้อรัง สิบห้า ช่วยแก้อาการหวัด สิบหก ช่วยแก้อาการหืดไอ สิบเจ็ด ช่วยแก้หืดหอบ สิบแปด ช่วยแก้อาการไอหรือลดอาการไอ สิบเก้า ช่วยแก้หลอดลมอักเสบ ยี่สิบ ช่วยแก้อาการเจ็บในคอ ยี่สิบเอ็ด ช่วยลดอาการเสียงแหบเสียงแห้งได้ ยี่สิบสอง ช่วยแก้โรคลมบ้าหมู ยี่สิบสาม เถาดีปลีมีรสเผ็ดร้อน ช่วยแก้เสมหะพิการ ยี่สิบสี่ ช่วยแก้เสมหะขับเสมหะ ยี่สิบห้า ช่วยแก้อุระเสมหะหรือเสมหะในทรวงอก ยี่สิบหก ดอกดีปลีช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียน ยี่สิบเจ็ด ช่วยช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียน ยี่สิบแปด เถาดีปลีช่วยแก้อาการปวดฟัน ยี่สิบเก้า ช่วยแก้อาการไม่ย่อยหรือท้องอืด สามสิบ ช่วยแก้อาการปวดท้อง สามสิบเอ็ด ดีปลีช่วยแก้อาการท้องเสีย สามสิบสอง ช่วยแก้อาการท้องขึ้น สามสิบสาม ช่วยแก้อาการท้องร่วง สามสิบสี่ ช่วยขับลมในลำไส้ สามสิบห้า ใช้ประกอบในตำรับยารักษาโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร สามสิบหก ผลใช้เป็นยาขับพยาธิในท้องได้ สามสิบเจ็ด แก้มุตคาดหรือโรคขัดปัสสาวะ สามสิบแปด ช่วยแก้ริดสีดวงทวารหนัก สามสิบเก้า ผลแก่จัดของดีปลี บีบมดลูกหรือใช้เป็นยา ระดูของสตรี สี่สิบ ผลใช้เป็นยาขับผลใช้เป็นยาขับรกให้รกออกมาง่ายภายหลังจากการคลอดบุตร
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ด ช่วยขับน้ำดี สี่สิบสอง ช่วยแก้ตับพิการ สี่สิบสาม รากดีปลีช่วยแก้เส้นพิการอัมพฤกษ์ สี่สิบสี่ ช่วยแก้อัมพาต สี่สิบห้า ปิดธาตุ สี่สิบหก ช่วยแก้คุดทราช สี่สิบเจ็ด เถาดีปลีช่วยแก้พิษงู สี่สิบแปด ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย สี่สิบเก้า ช่วยรักษาโรคข้ออักเสบ ห้าสิบ ผลนำมาฝน เอาน้ำมาทาแก้อาการฟกช้ำบวมได้ สมุนไพรดีปลี มีฤทธิ์ต้านเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย ช่วยต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง ช่วยเสริมฤทธิ์ยานอนหลับ ช่วยต่อต้านออกซิเดชัน ต้านพิษต่อตับ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเรียบคลายตัว และมีสารสกัดปิโตรเลียมอีเทอร์ที่มีฤทธิ์ทำให้สัตว์ทดลองแท้ง ดังนั้นสำหรับสตรีตั้งครรภ์จึงไม่ควรรับประทาน คำแนะนำในการรับประทานดีปลี ไม่ควรบริโภคดีปลีในปริมาณที่มากเกินไป เพราะอาจจะทำให้กระเพาะอักเสบ แสบทวารเวลาขับถ่ายได้ สำหรับผู้ที่เป็นไข้ไม่ควรรับประทานดีปลี เพราะจะทำให้เป็นร้อนในด้วย และสำหรับหญิงตั้งครรภ์ห้ามรับประทานดีปลีเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แท้งบุตรได้ ประโยชน์ของดีปลี หนึ่ง ผลอ่อนดีปลีสามารถใช้รับประทานเป็นผักสดได้ สอง ผลแก่สามารถนำมาใช้ตำน้ำพริกแทนพริกได้ หรือในบางท้องถิ่นก็นำมาใช้แต่งใส่ในผักดองเช่นเดียวกับพริก สาม ยอดอ่อนดีปลีสามารถนำมาใช้ใส่ในข้าวยำได้ สี่ ผลดีปลีแห้งมีรสเผ็ดร้อนขม สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องในการประกอบอาหาร ด้วยการนำผลสุกดีปลีมาตากแห้ง แล้วใช้ปรุงรสแกงคั่วหรือแกงเผ็ด เพื่อใช้ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้ดี และยังช่วยปรุงรสปรุงกลิ่นให้อาหารน่ารับประทาน นอกจากนี้ยังสามารถนำไปใช้แต่งกลิ่นผักดองได้อีกด้วย ห้า เครื่องเทศดีปลีสามารถช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดี หก ช่วยถนอมอาหารไม่ให้เกิดการบูดเน่าได้ เจ็ด นอกจากจะปลูกไว้เป็นเครื่องเทศและเป็นยาสมุนไพรแล้ว ยังปลูกไว้เป็นไม้ประดับเพื่อชมใบสีเขียวสดดูชุ่มชื่น หรือปลูกเพื่อดูผลที่เป็นสีเหลืองจวนสุกก็ได้เช่นกัน แปด ผลดีปลีมีน้ำมันหอมระเหย มีฤทธิ์สามารถฆ่าแมลง ด้วงงวงและด้วงถั่วได้ และอาจนำมาสกัดเป็นสารกำจัดแมลงสูตรธรรมชาติได้ เก้า ดีปลีใช้ปลูกในเชิงการค้า เพื่อใช้อุตสาหกรรมการผลิตยาแผนโบราณหรือยาสมุนไพร โดยมีทั้งการปลูกเป็นพืชหลักและพืชเสริม โดยแหล่งผลิตที่สำคัญในบ้านเราได้แก่ ตำบลบ้านใหม่ ตำบลบาง ตำบลพังกรุ อำเภอท่าม่วง อำเภอท่ามะกา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนแหล่งผลิตอื่นๆก็ได้แก่ จังหวัดนครปฐม จันทบุรี และนครศรีธรรมราช
แดงทั้งต้นเลยค่ะ สวยมากนะคะ ถ้าเราไม่นำไปทำยา เราสามารถปลูกเป็นไม้ประดับสวยๆไว้ที่บ้านสักต้นหนึ่งก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ